ชื่อพี่ใหม่นะคะ กุลิศลามูลทองสุขค่ะ มาจากจังหวัดสกลนครนะคะ อายุ 40 ปีค่ะ ปัญหาเดิมก็คือหนังตาตกค่ะ แล้วก็เหมือนหน้าดุอยู่ตลอดเวลา แต่งหน้ายังไงก็ไม่ชัดเจน กรีดตายังไงก็หายไปครึ่งนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนี้ แล้วก็ได้ยินชื่อเสียงจากเพื่อนมาทำนมบ้างทำอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เห็นรีวิวหลายๆคนนะคะที่เขามาทำแล้วสวย ก็เลยอยากสวยบ้าง ตัดสินใจเลือกโรงพยาบาลเลอลักษณ์ค่ะ วันนี้มาตัดไหมตาครบ 7 วันค่ะ ชอบมากค่ะ พอใจมาก ขอบคุณคุณหมอที่ทำให้สวยขนาดนี้ เปลี่ยนเยอะค่ะ เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยก็ว่าได้ แต่ก่อนหนังตาจะตกมาก แล้วก็กรอบตาไม่ชัดเจน แต่ตอนนี้ก็ดูรู้สึกว่าโอเคขึ้น ไม่มีอาการอะไรนะคะ ใช้ชีวิตปกติ ดูแลก็ไม่ยาก กินยาตามหมอสั่ง แล้วก็เช็ดทำความสะอาดธรรมดาค่ะ คุณหมอมือเบามากค่ะ ทำออกมาได้ถูกใจมากค่ะ ใครสนใจอยากจะทำตานะคะ หรือว่ามีปัญหาหนังตาตกเหมือนใหม่นะคะ แนะนำให้มาที่นี่เลยนะคะ โรงพยาบาลเลอลักษณ์ค่ะ สวยครบจบที่เลอลักษณ์ค่ะ